ສະບາຍດີເພື່ອນໆ สบายดีเพื่อนๆผู้น่ารักทุกท่าน เพื่อนๆทั้งยุโรป ทั้งเมืองไทย ทั้งเมืองลาว มื้อนี้สาวเก๋พามากินปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋กับกาแฟพี่น้อง นี่ ตื่นมาตอนเช้าเนาะ นี่พี่น้อง เอ้า สาวเก๋คือบ่ใส่จาน เพื่อนๆก็สิว่าเนาะ เป็นหยังคือบ่ใส่จาน นี่ เพราะว่าหยัง ปาท่องโก๋เขาเจ้าทอดมีน้ำมันแล้ว เขาจะทอดมีน้ำมันแล้ว สาวเก๋ย้านมันมีน้ำมัน สาวเก๋ก็เลยเอามาใส่อันนี้ มาใส่กระดาษ สาวเก๋บ่ใส่อันจาน สาวเก๋เอามาอุ่นใส่หม้อไร้น้ำมัน เพราะว่าเพื่อนคนลาวเขาเจ้าเฮ็ดมาให้ซิม เขาเจ้าเฮ็ดมาให้ซิมแล้วบัดนี้ อ่า เขาเจ้าเฮ็ดใส่ซองแข็ง เขาเจ้าเฮ็ดใส่ซองแข็งไว้แล้ว บัดทีนี้ก็เขาเจ้าเอามาฝาก สาวเก๋ก็เลยว่า เอามาอุ่นใส่หม้อไร้น้ำมันเอา อุ่นกินมื้อละคู่ มื้อละคู่พี่น้อง สาวเก๋ย้านมันติดน้ำมัน สาวเก๋ก็เลยอั่นเอาอ่า เอาใส่กระดาษซับมันแบบนี้เนาะ นี่เพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าเขาเจ้ามาฝากน้อยฝากหลายขนาดใด พุ่นนะเพื่อนๆเอ้ย เต็ม พุ่นนะ เขาเจ้ามาฝาก เขาเจ้าเก่งเก่งเด้ อืม เขาเจ้าเก่ง เขาเจ้าเฮ็ดกับข้าวเก่ง เขาเฮ็ดกับเจ้าเฮ็ดกับข้าวดีว่าซั่นเถาะ อยู่เมืองนอกกะ กะได้กินเด้อปาท่องโก๋ อยากกินหยังของบ้านเฮาก็เฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ย สาวกินสาวเก๋ก็กินแบบบ้านๆนี่แหละ เอาวางใส่อันนี้ละแล้วบ่ต้องวางใส่จาน เพราะว่าให้บ่ให้มีน้ำมัน หลังจากน้ำมันออกเบิดละ สาวเก๋จั่งสิมาใส่จานบัดทีนี้ หลังจากซับน้ำมันออกเบิดแล้วเนาะ อึ๊บ มาละ ปาท่องโก๋ กินกับกาแฟแซ่บๆ ตื่นมายามเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ พอได้กินกาแฟกับปาท่องโก๋เนี่ย โอ้ย คิดฮอดบ้านขนาดเลย มื้อนี้สาวเก๋ก็อยู่หลังกล้องเนาะเพื่อนๆเนาะ ขออนุญาตอยู่หลังกล้อง ตื่นมาหน้าตาก็บ่ทันได้ล้างดอกพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้แต่งหน้า บางเทื่อก็ขาดความมั่นใจหน่อยหนึ่ง ก็ขอเอาเป็นเสียงแจ้วๆมาให้เพื่อนๆได้ฟัง ทางฝรั่งเศสก็อากาศหนาวหนาวเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวอากาศเย็นหลาย มื้อนี้ก็สิไปเฮ็ดงานคือเก่า มานั่งกินกาแฟแซ่บๆ แล้วเราก็ไปทำงานเนาะมื้อนี้เนาะ เอาก็ซั่นกะคลิปนี้ก็สิเฮ็ดบ่ยาวปานใดเด้อเพื่อนๆเด้อ คิดฮอดคิดถึงเพื่อนๆก็อยากให้มีคลิปให้เพื่อนๆได้เบิ่ง มาอัปเดตอยู่ทางฝรั่งเศสว่าเป็นแนวใด ช่วงนี้อากาศหนาว สาวเก๋ก็บุกงานหลายช่วงนี้ บุกงานลุยงาน ยังมีเหือมีแฮงเฮ็ดงานก็เฮ็ดไปเนาะเพื่อนๆเนาะ ในมื้อใดมื้อหนึ่งถ้าร่างกายเราบ่ไหวแล้วเราจั่งพักผ่อน ช่วงนี้ลุยงานได้ก็ลุยไปก่อน คันว่าสิจบคลิปสาวเก๋ก็ยังอยากเว้าอยู่ อ่า ช่วงนี้สาวเก๋ก็เฮ็ดงานหกมื้อต่ออาทิตย์เนาะเพื่อนๆ ถ้าเราบ่เกียจคร้าน อยู่ทางเมืองนอกเมืองนา มีแต่เงินทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย มีแต่เงินทั้งนั้นเก็บเอาเลย เงินของเราทั้งนั้น ถ้าขยัน บ่ บ่ บ่อด เพราะสาวเก๋เฮ็ดงานร้านสปาเนาะ สาวเก๋เฮ็ดงานห้ามื้อ จันทร์ถึงศุกร์ แล้ววันเสาร์สาวเก๋ก็ไป ไปเฮ็ดเพิ่ม ไปเพิ่มอยู่ร้านหั่นล่ะ เขาเจ้าก็จ่ายพิเศษต่างหากจั่งซี้นะ พอได้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกให้เต้าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดเราอยู่เมืองนอกเมืองนา ว่ากันไปว่ากันไป คลิปนี้ก็ขออยู่หลัง หลังกล้องคือเก่าเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเจอกันหน้ากล้องเด้อเพื่อนๆ ขอโทษขออภัยเพื่อนๆเอ้ย ให้เห็นแต่ปาท่องโก๋แล้วล่ะมื้อนี้ เอาก็ซั่นกะขออนุญาตกินปาท่องโก๋ก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อ บ๊ายบาย โชคดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเงินไหลนองทองไหลมาเด้อ บ๊ายบาย